เขาอาบน้ำทั้งชีวิตแค่3ครั้งคุณผู้ชม ท่อง Time Talk ขอพาทุกคนย้อนเวลาไปสู่ยุคของพระเจ้าหลุยที่ 14 หรือ The Sun King นิยามความสะอาดในยุคศตวรรษที่ 17 อยู่ที่ภาพลักษณ์และกลิ่น โลชั่นและน้ำหอมจึงกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ของบุรุษและสตรีในยุคนั้นปกติเนี่ยเวลาเราไม่อาบน้ำเนี่ยไม่อาบน้ำเราคือมันรู้สึกไง มันเหนียวเป็นไรเอาใช่ไหมเนี่ยไม่อาบน้ำนอนแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าพระเจ้าหลุยที่ 14 เนี่ย มันจะคิดว่ามันเขาหาเราเมาปะเขาอาบน้ำทางชีวิตแค่3ครั้งคุณผู้ชมโดยการอาบน้ำครั้งที่1ตอนเป็นทารกนะคะหรือว่าในพิธีรับศีลกับบาทหลวงนั่นเองส่วนครั้งที่2คือท่านเนี่ยลงไปแช่น้ำแต่ก็เพราะว่าไม่ชอบก็เลยห่างจากน้ำอยู่เลยไม่อาบน้ำอีกเลยนะคะและครั้งที่3ก็คือตอนที่ท่านเสด็จสวรรคตแล้วนะคะพวกเขาเนี่ยมีความเชื่อว่าน้ำเนี่ยคือพาหะนำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายอีกทั้งการอาบน้ำเนี่ยก็ยังถูกมองว่ามันเป็นเรื่องของชนชั้นแรงงานนะคะถ้าชนชั้นสูงทำเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าอายถึงแม้ว่าพระเจ้าหลุยที่ 14เนี่ยจะไม่ชอบการอาบน้ำแต่ว่าท่านก็ยังชื่นชอบในกลิ่นหอมนะคะชอบฉีดน้ำหอมมากพระเจ้าหลุยที่ 14เนี่ยก็คือโปรดการฉีดน้ำหอมฉีดจนมันฉุนเลยนะคะแล้วเขาก็มีความเชื่อว่าพวกมันเนี่ยจะมีสรรพคุณทางยาพระองค์เนี่ยหลงไหลในการใช้น้ำหอมกระทั่งได้รับฉายาว่า Le Doux Follet นะคะหรือว่า The Sweet Flowery One นี่น่าสนใจมากๆเลยก็ท่านก็มีการทำความสะอาดร่างกายในแบบของท่านนะคะก็คือการเช็ดวรกายพระวรกายนะคะด้วยสุราที่มีชื่อว่า Aquavite นะคะที่มีส่วนผสมของเอทานอลมากกว่า 90% นะคะหรือเราเรียกสิ่งนี้ว่าการอาบน้ำแห้งนะคะแล้วก็พระองค์เนี่ยจะฉลองพระองค์นั้นนะคะจะต้องผ่านการทำให้หอมด้วยการนำไปชุบด้วยสิ่งที่เรียกว่า Acqua Angeli ถูกไหมคะคุณวิช
อควาแองเจลี่ครับ
Acqua Angeli นะคะ <laughs> ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็จะทำโดยการต้มไม้กฤษณาจันเทศยางไม้หอม กานพลูกำยานในน้ำดอกกุหลาบเป็นเวลา1วัน แล้วก็จะนำไปใส่น้ำดอกมะลิน้ำดอกส้มแล้วก็มัดนะคะซึ่งสิ่งนี้นะคะก็เป็นวิธีทำให้ผ้าของพระองค์เนี่ยหอมเหมือนการที่เราแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มในปัจจุบันเลยนะคะทุกคนไปลองทำกันได้นะมีใครจะกลับไปลองทำไหมทันค่ะก็รวมถึงข้าวของเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆภายในพระราชวังแวร์ซายน์เนี่ยก็ถูกประพรมไปด้วยน้ำหอมนะคะไม่เว้นแต่แขกที่มาเยี่ยมด้วยนะคะบริเวณโดยรอบของพระราชวังแวร์ซายน์ทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกรายล้อมไปด้วยดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนานาชนิดเลยนะคะที่ส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณเพื่อกลบกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆค่ะพระราชวังแวร์ซายน์เนี่ยก็ถูกยกย่องให้เป็นราชสำนักแห่งน้ำหอมนะคะทุกคนแต่อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดผลเสียนะคะเมื่อการใช้น้ำหอมมากเกินไปเนี่ยทำให้พระองค์เนี่ยเกิดอาการแพ้เมื่อมีอายุมากขึ้น พระองค์เนี่ยทรงทนกลิ่นฉุนไม่ได้นะคะ ทุกห้องที่เดินไปเนี่ยจะต้องเปิดหน้าต่าง แต่พระองค์เนี่ยก็ทรงเกลียดการเดินทางในรถม้าร่วมกับสตรีนะคะ แล้วก็มักจะบ่นว่าพวกเธอเนี่ยฉีดน้ำหอมมากเกินไป และในช่วงท้ายราชการเนี่ยกลิ่นเดียวที่พระองค์หลุยเนี่ยโปรดและสามารถทนกลิ่นได้เนี่ยก็คือกลิ่น Orange Blossom นะคะ สกัดจากสวนส้มในแวร์ซายพระองค์เนี่ยโปรดให้ข้ารับใช้เนี่ยพ่นกลิ่นส้มในทุกห้องของพระราชวังเลยนะคะ ค่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยค่านิยมเกี่ยวกับเรื่องความหอมเนี่ยก็เปลี่ยนไปนะคะ ผู้คนเนี่ยนิยมใช้น้ำหอมเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง แล้วก็มักจะปรับเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมเนี่ยตามความเหมาะสมในแต่ละโอกาสอีกด้วย ทำไรวิชชี่
กำลังหยิบ Kiss My Body มาให้
<laughs> สมัยคลิปนี้ต้องมี Kiss My Body ด้วยเหรอ ไม่รู้เลยเพราะว่าปกติเป็นคนใช้แล้วแบบเราชอบด้วยไงเราแบบใช้บ่อย
ใช้กลิ่นนี้หรือเปล่าครับ
ว่าอุ้ย รู้ใจมากเลยนะคะวางไว้ตรงนี้นะคะเผื่อทุกคนแบบจะไปซื้อตาม นี่ Oh my god Sunday Whip มันถึงมาเป็นรูปแบบนี้เพราะว่าอันนี้อะไร เป็นน้ำหอม เป็น perfume มันติดทนแล้ว แต่ถ้าใช้คู่กับ this one เฮ้ย มากันเต็มใช้คู่กันปักปักมันก็จะยิ่งบึ้ง อย่างนี้นะคะ หอมนานบำรุงผิวด้วยชุ่มชื้น อะไรมันจะเวอร์ขนาดนี้ Sunday Whip คือมันหอมลูกคุณหนูไง แต่บางวันเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะเป็นสาวซุกซนขี้เล่นเราจะมีอะไร นี่ ความซุกซนมันก็ต้อง Apple Sherbet ป้าคุณนะ เอาไง พระเจ้าหลุยนะคะ ถ้าอยู่นี่ฉันคิดว่าเขาอาจจะเลือกกลิ่นนี้กลิ่นต่อไปที่เราจะแนะนำเลยก็คือ Caramel Creamy ฉันก็ recommend มากนะคะ ใครที่แบบชอบความกลิ่นแบบเป็นยังไง อันนี้ใครใช้บ้าง
ผมครับ
เป็นไงกลิ่นเป็นไงบอกท่านผู้ชม
กลิ่นแบบหอมเซ็กซี่
หอมมาก
หรูเลยครับผม
หรูใช่ปะล่ะน่ะเฮ้ย
ใช่ครับ
นี่คู่กันหูยสามกลิ่นนะคะ คอลเลคชันนี้นะคะ มีชื่อว่าอะไรคะทุกคน The Sweet Party วู้ ก็จบกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ ใครที่อยากจะฟังเรื่องราวน่าสนใจอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมาท่องทางแล้วก็มา talk ไปด้วยกันอีกนะคะทุกคน แล้วก็เรามีช่องทางที่น่าสนใจอีกนะคะ นี่นะคะโป้ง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 ค่ะก็คลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วจะทาครีมนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนตอนนี้ด้วยนะคะ